เขาด่าเราเราก็นิ่ง คิดดูว่าใครได้บาปใครได้บุญ เขาเห่าเราก็เงียบ คิดดูเองว่าใครเป็นคนใครเป็นสัตว์ เขาโกรธแต่เราไม่โกรธ คิดดูสิคะว่าใครทุกข์กันแน่ เขาชอบพูดนินทาเราชอบพูดสรรเสริญ คิดเอานะคะว่าใครดีใครชั่ว เขาเกลียดเราเราไม่เกลียดตอบ คิดดูเอานะคะว่าใจใครประเสริฐกว่าใคร น้อมนำมาจากคำสอนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ